กราบสวัสดีจ้า อีฉันกะยายจอนคงคุยเซก มื้อนี้เฮาสิมาเล่นเกมนะคะ หรือว่ามาสตรีมเกมรอบที่เท่าใดแล้วบ่รู้ มื้อนี้เฮาอยู่ในเกม อิหยังก็บ่รู้เอาช่างแม่มันเถอะ บ่จ้าบ่รู้คือกันว่ามันเป็นเกมอิหยังแต่ว่าเฮาก็ไปกันเลย มันเป็นเกมเขาวงกตนะคะเฮาฮอดด่านที่4สตาร์ททางหลังแม่นหยังอ๋อบ่มีหยังนะคะเอาเริ่มย่างกันเลยนะสำรวจ มันถ้าเจ้าเปิดประตูผิดนี่ชีวิตเจ้าเปลี่ยนเลยเดะ ฟังแต่เสียงเพลงก็หลอนละสูเอ้ย ซั่วสิเล่นอีหลีจักสิเป็นจั่งใดนะคะ เอาล่ะบ่เว้าหยายหยายห่างนะเฮาจะเปิดประตูไปหาทางออกกันเลย แต่ก็ระวังผีด้วยนะจ๊ะ ทางใดล่ะบัดนี้ คือมีหลายทางหลายรูแม่มันแท้ ว่ากูสิไปทางนี้ก็แล้วกัน อย่าพ้อเด้อ มึงอย่าฟ้าวตึงมาเด้อ อย่า บ่ตึงนะ บ่ตึงนะทุกคน ยังไปต่อได้ ยังบ่มีอะไรเกิดขึ้นนะ ย่างไปเรื่อยๆทุกคน ก็สิฮอด ทางออกหรือยังวะ โอ้ย เสียงดนตรีก็บิ้วอารมณ์คักพี่น้อง ใกล้ฮอดหรือยังเนี่ย มันคือหลายแท้ โอ้ย หั้นแม่นโลกชีวิตจริงกูคงสิตายคาหั้น อย่าตึงนะ ไม่มีค่ะ ประตูใดล่ะ ประตูใด ประตูนี้ก็แล้วกัน ปึ๊บ ว้า นั่นเด้ทางออกไปกันเลย ด่านแล้ว ด่านต่อมา สลับซับซ้อนอยู่เด้อพี่น้องอย่าว่า ประตูใดล่ะบัดนี้ เอาคือหลายประตูแท้ ขวาร้ายซ้ายดี ไปขวาก็ได้ <laughs> เพื่อมันเปลี่ยนเป็นดี มีอิหยังบ่อย่าตึงมานะ เปิดประตูนี้ก็แล้วกัน ปึ๊บ อย่าฟ้าวตึงนะ ไม่ตึงไม่ตึง ยังไปต่อได้นะทุกคน ไม่ตึงนะ ไม่ตึงนะ อย่าตึงนะ ยังมาได้นะ ขวาร้ายซ้ายดีไปทางไหนล่ะ ขวาร้ายซ้ายดี ขวาก็แล้วกัน เพื่อมันเปลี่ยนเป็นดีหรือซ้ายหรือขวา ทางใดสูบอกกูแหน่ ขวาก็แล้วกัน อ๋อ เฮาไปแต่ทางร้ายเนาะ ก็คือสิพ้อผีคือใดบุ เปิดอย่าตึงนะ ไม่ตึงค่ะ ยังไปต่อได้ค่ะ อย่างไร เดินต่อไปค่ะ โอ๊ย พี่น้อง ข้อยตายแล้ว ตายแล้วก็คือสิบ่เล่นต่อแล้วล่ะ เดี๋ยวคลิปสิยาว เอาไว้พ้อกันใหม่สำหรับคลิปหน้า คลิปนี้จักชื่อเกมอิหยังเกาะ จักบ่รู้คือกัน บ่ได้หาข้อมูล เห็นก็เล่นโลด ว่าซั้นฝากคอมเมนต์ฝากกดติดตามไว้แหน่เด้อ เพื่อเล่นเกมต่อไปจ้า
ดูละครซิทคอม ซีรีส์ ผ่านทางเว็บไซต์ PON สตูดิโอ ที่นี่ที่เดียว